สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะนำท่านที่ชื่นชอบนะครับในการศึกษาหาความรู้ เพื่อนำความรู้ที่ถูกต้องไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา และซ่อมแซมรถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเอง มารับชมขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนหัวเทียน รถจักรยานยนต์ KAWASAKI Z สามร้อย นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับสองสูบเรียง นะ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ตัวนี้จะมีอยู่สองหัวเทียน ในการถอดนะครับทั้งหัวเทียนซ้ายและขวาหรือสูบหนึ่งสูบสองเนี่ยขั้นตอนและวิธีการถอดเนี่ยคือจะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะถอดได้ง่ายกว่าเพราะว่าพื้นที่เนี่ยจะโล่งและสะดวกกว่า ส่วนทางด้านขวาเดี๋ยวครูพาไปดูนะครับ ทางด้านขวาเนี่ยจะถอดใส่ยากกว่านะครับเนื่องจากว่ามันจะติดนะครับตรงตัววาล์วน้ำ นะครูขออนุญาตขยับกล้องนะครับ เนี่ยนะฮะ มันจะติดตัววาล์วน้ำท่อน้ำนะครับแล้วก็จะมีตัวกระป๋องพักน้ำสำรองเนี่ยนะครับบังอยู่นะครับ นะ แต่วิธีการถอดเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าพื้นที่ในการทำงานเนี่ยจะจะจะยากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูแค่หนึ่งสูบนะครับ นะแล้วเราจะได้รู้ว่ารถคันละแสนกว่าบาทเนี่ย นะมันสามารถประหยัดค่าหัวเทียนได้ถ้าเราทำเองได้ เหมือนอย่างที่เมื่อวานครูทำคลิปเนี่ยเปลี่ยนผ้าดิสเบรกหน้าเนี่ย นะเราก็ใช้ผ้าดิสเบรกหน้าของ เอ็น เอส อาร์ คู่ละแค่ห้าสิบบาท ถ้าเราทำเองนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีขั้นตอนอย่างไร อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตย้ายกล้องกลับไปฝั่งเดิมนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมกล้องอะไรต่างๆให้ดีก่อน โอเคนะนี่นะจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ ทีนี้เพื่อความสะดวกนะครับต่อเนื่องจากคลิปที่ครู ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองน้ำมันเครื่อง ก็คือครูได้ทำการถอดตัวแฟริ่ง นะเพื่อให้เราเห็นตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องได้สะดวกพอเราถอดแฟริ่งปุ๊บมันก็จะมีพื้นที่ในการถอดเปลี่ยนหัวเทียนโล่งขึ้นมาอีกนิดนึง นะแต่ถ้าใครบอกว่าจะเปลี่ยนหัวเทียนโดยไม่ถอดแฟริ่งได้อันนั้นก็ก็ถอดได้นะครับแต่ว่ามันจะล้วงยากมือท่านอาจจะได้บาดแผลนะครับครูก็เลยขออนุญาตถอดแฟริ่งลงไปนิดนึง ในการถอดเปลี่ยนหัวเทียนต้องทำอย่างไรนะครับคือสวิตช์กุญแจต้องปิดนะครับ สวิตช์กุญแจต้องปิด นะถ้าถ้าจะให้ดีคือดึงลูกกุญแจออกไปเลย หลังจากนั้นให้เราปลดปลั๊ก นะปลดปลั๊กอ่า บีบมันจะดังแป๊กแล้วก็ดึงปลั๊กออกนี่นะปลั๊ก สูบด้านขวาก็เหมือนกันนะครับก็คือเป็นปลั๊กอย่างนี้เหมือนกันก็ปลดเหมือนกัน หลังจากนั้นให้ดึงนะโดยการดันขึ้นก่อนดัน มันจะแน่นนะครับตัวเนี้ยนะ อันนี้คือครูขยับไว้ก่อนหน่อยนึงแล้วนะครับ นะ แล้วเราก็จะได้ตัวนี้ออกมา ตัวเนี้ยก็คือคอย นะครับอย่างครูเรียนช่างยนต์มาเนี่ยเขาบางทีเขาจะเรียกว่า direct coil บางบางรุ่นบางคนจะเรียกว่า plug on coil หรือ coil on plug อะไรก็แล้วแต่ นะครับซึ่งใช้ใช้ไปตัวเนี้ยมันเสียได้เหมือนของรถยนต์รุ่นใหม่ๆมีสี่สูบก็จะมีอย่างเงี้ยสี่ตัว บางทีไฟก็อาจจะรั่วออกทางด้านข้าง แต่ของรถยนต์จะพิสูจน์ได้ง่ายกว่ามอเตอร์ไซค์เพราะว่าพื้นที่มันมันเยอะ มามานั่งดูให้หน่อยเวลาผมอธิบายมันอยู่ตรงกลางหรือเปล่านะครับ แต่ของมอเตอร์ไซค์จะยากหน่อยพื้นที่มันแคบ นะครับ ทีนี้ครูถอดฝั่งนี้ออกมาแล้วเนี่ยเพื่อเพื่อความสบายใจนะครูก็เลยเอาปากกาเคมีเนี่ยเขียนตัว L L ก็คือเล็บด้านซ้าย พอเดี๋ยวพอครูไปถอดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครูก็จะเขียนตัว R หรือไม่เขียนก็ได้ เพื่อให้รู้ว่าไอ้คอยตัวเนี้ยเป็นของสูบฝั่งด้านซ้าย จะได้ไม่ต้องไปสลับถึงแม้ว่ามันจะเหมือนกันก็ตามนะครับแต่เพื่อความสบายใจจะได้กลับไปประจำตำแหน่งเดิมนะครับส่วนท่านใดจะไม่ทำอันนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับแต่ครูเขียนไว้เพื่อความสบายใจว่าตัวเนี้ยคอยตัวเนี้ยเป็นของฝั่งซ้าย โอเคนะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ถัดจากนั้นครูก็จะใช้บล็อกหัวเทียน นะครับ ใส่ลงไป นะขนาดมือครูเล็กๆนะครับก็ยังมีแผลซิบๆอยู่เหมือนกันนะครับ ใช้ประแจปากผสมเบอร์สิบสี่เฉพาะกับบล็อกตัวนี้นะ นะก็จะทำการ คลาย นะจะต้องมีการหงายประแจคว่ำประแจนะครับอ่า นะครับ นั้นศูนย์บริการคิดค่าบริการเป็นชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงหนึ่งขั้นต่ำก็สามร้อย ถอดเปลี่ยนหัวเทียนสองชั่วโมง ก็หกร้อย นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสองสูบเนี่ย แซด สามร้อย สองสูบเนี่ย ใช้หัวเทียนอะไรรหัสอะไรยังไงนะครับถ้าเราทำเองแล้วเราจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างไร อ่านะครับออกมาแล้ว นะครับ เป็นหัวเทียนตรงกลางไหมพี่ปุ้ย
กลางอยู่จาง
เป็นหัวเทียนยี่ห้อ เอ็น จี เค แล้วมีตัว อาร์ ก็คือมีตัวต้านทาน
ไม่เห็นตัวหนังสือเลยจาง อ่ะเห็นแล้วครับ
เอ็น จี เค ตัว อาร์ คือตัว resistor ตัวต้านทานนะครับแล้วใช้รหัสอะไร ซี อาร์ แปด อี ก็คือหัวเทียนที่ใส่กับรถ Honda Nova Sonic หัวเทียน Honda Nova Sonic ไปซื้อตามร้านขายอะไรก็หัวละประมาณแปดสิบนะครับถ้าไปศูนย์ก็ร้อยหนึ่งหรือร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเข้าศูนย์รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้โดยตรงเลยอาจจะกลายเป็นหัวละ ร้อยห้าสิบอะไรก็แล้วแต่ เพราะนั้นอย่างที่ครูบอกว่าดูคลิปครูแล้วเนี่ยถ้าเอาไปปฏิบัติเองเนี่ยเราก็จะประหยัดตังค์ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ นะครับหัวเทียนของโซนิกสภาพ นะครับที่วิ่งไป หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโล นะครับแต่เจ้าของก็แจ้งมาแล้วว่า อนุมัติให้ถอดมาดูแต่ไม่ให้เปลี่ยน นั้นถ้าเปลี่ยนก็หัวละร้อยหนึ่งก็สองร้อยนะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับแกนกลางด้วยนี่ดูแล้วก็จะกุดกุดแล้วแหว่งแหว่งไปหน่อยนึง แต่ถ้าเกิดเป็นรถเรานะครับมันครบกำหนดแล้วเราก็ซื้อของใหม่มาเปลี่ยนพยายามไปซื้อหัวเทียนแท้นะครับระวังเจอหัวเทียนบิ้วนะครับแล้วหัวเทียนโนเนมหัวเทียนแปลกๆถูกๆอย่าซื้อมาใส่นะ หัวเทียนคุณมีปัญหาเครื่องยนต์คุณพังได้นะครับ นะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับทีนี้สมมุติว่าอันนี้คือหัวเทียนใหม่หรือจะใช้หัวเทียนเก่าแต่ทำความสะอาดแล้วก็ทดสอบแล้วว่ามันใช้งานได้เป็นปกติก็จะใส่ นะครับใส่หัวเทียนลงไปบล็อกหัวเทียน มือครูเล็กๆนะครับมันก็เลยล้วงเข้าไปง่ายๆเสร็จแล้วก็ ใช้บล็อกหัวเทียนนะครับ อ่าหมุนด้วยมือก่อนให้เกลียวหัวเทียนเนี่ยเข้ากับเกลียวฝาสูบ ถ้าปีนเกลียวขึ้นมานี่งานงอกเลยนะครับนะฮะ อ่า นั้นต้องระมัดระระมัดระมัดระมัดระวังมากกว่าทำรถสูบเดียวอีกนะครับนะ อะไรค่าใช้จ่ายพวกนี้สูงนะครับ อ่านะครับครูก็หมุนด้วยมือจนกระทั่งหมุนไม่ได้แล้วนะครับก็จะเอาประแจขันนะครับ อันนี้ขนาดเราทำแบบว่าไม่ยกถังนะครับถ้าบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยต้องยกถังต้องถอดไส้กรองอากาศออกเพื่อจะเปลี่ยนหัวเทียนค่าใช้จ่ายในการเข้าศูนย์บริการก็จะแพงขึ้น นะครับวันนั้นเวลาซื้อรถมาใช้ครูถึงบอกว่าให้คุณมองไปถึงตอนช่วงเวลาที่คุณจะต้อง service ด้วย นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้กีดขวางการมีรถนะครับคือใครก็อยากมีรถสวยๆแรงๆเร็วๆขับ แต่มองศักยภาพภายภาคหน้าด้วยนะครับ เวลาขันก็ต้องระวังบล็อกมันบิดนะครับเดี๋ยวหัวเทียนมันจะแตก นะครับครูว่าครูขันหัวเทียนได้แน่นแล้วนะครับ อ่ะนะครับ ก็เอาบล็อกหัวเทียนออก อันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์บล็อกหัวเทียนมาจากพี่ปุ้ยนะครับของโรงเรียนไม่มีตัวนี้นะครับนะ หลังจากนั้นให้เราใส่ตัวคอย direct coil นะครับใส่เข้าไป จะลำบากหน่อยนะครับช่องว่างมันน้อยติดสายไฟติดอะไรต่างๆต้องระวังนะครับ แล้วเวลาใส่ไปแล้วนะครับให้ตรงปลั๊กเนี่ยหันออกมาด้านนอกนะครับ เพราะว่าสายที่รอเสียบคือมันอยู่อย่างนี้นะ ถ้าเราเอาปลั๊กเข้าไปด้านในสายมันเสียบไม่ได้นะอ่าทำอะไรก็พิจารณาดูด้วย อ่าเดี๋ยวศีรษะครูจะบังเรานิดนึงนะครับ อ่าอ่า อ่าเราก็อย่างที่ครูบอกเอาปลั๊กหันออกมาด้านนอกนะนะครับแล้วก็กดตัวคอยลงไปนะครับ กดตัวคอยลงไป อ่า นะครับ เมื่อกดตัวคอยลงไปเสียบกับหัวเทียนเรียบร้อยก็จัดการเสียบปลั๊ก นั้นคนที่เป็นคนถอดและคนเสียบจะรู้สึกประสานจะดังคลิปนะครับ อ่าแล้วครูเสียบลองฟังเสียงนะ พอดีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมารอสักครู่หนึ่งอ่า ฟังเสียงนะครับ อ่าได้ได้ยินนะดังคลิปนะครับคือล็อกเราลองดึงดูนะครับอ่าเรียบร้อยนะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับข้างขวาเนี่ยคือครูก็ถอดมาแล้วนะครับนี่นะยืนยันนะครับ อ่ายืนยันว่าครูก็ถอดข้างนู้นมาแล้วนะเดี๋ยวครูจะไปทำการใส่ครับทีนี้นะครับ ครูก็ได้ทำการนะครับใส่หัวเทียนด้านขวา อ่าคอยหรือปลั๊กหัวเทียนแล้วก็เสียบสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวครูจะแนะนำอุปกรณ์บางอย่างบางตัวนะครับ นะอันนี้นะครับก็จะเป็นถังดักไอระเหยน้ำมันเครื่องโทษไอระเหยน้ำมันเบนซินนะครับที่เขาเรียกกันว่าถังชาโคล นะครับส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวมอเตอร์ควบคุมนะครับ อ่าระบบไอระเหยน้ำมันเชื้อเพลิงหรือไอระเหยน้ำมันเบนซิน นะเพราะนั้นรถยุคใหม่ๆนะครับจะต้องมีอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่บำบัดไอเสีย กรองไอเสียอะไรต่างๆมากมายนะครับเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมของโลกใบนี้ที่ในปัจจุบันเนี่ยเต็มไปด้วยมลพิษ นะเพราะนั้นอุปกรณ์พวกนี้ก็จะมีไฟฟ้าอะไรเนี่ยมาควบคุมนะครับนะใช้ใช้งานไปเนี่ยท่อพวกนี้มันจะแตกร้าวหลุดเนี่ยดูอย่างสายเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยแตกจะขาดไม่ขาดแหล่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จะได้เข้าใจนะครับอุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะ ทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับครูใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวครูจะทำการติดเครื่องพี่ปูหยิบลูกกุญแจให้หน่อยอยู่บนตู้เครื่องมือสีฟ้า นะครูยังไม่ใส่แฟริ่งนะแต่ดูแล้วตอนนี้แฟริ่งไม่โดนท่อไอเสียนะครับเดี๋ยวครูจะทำการติดเครื่อง อ่าตอนนี้ครูเปิดกุญแจไปที่ออนแล้วนะครับ อ่าอยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างครูจะติดเครื่องแล้ว อ่า เวลาเราติดเครื่องใหม่ๆนะครับอย่าเพิ่งรีบไปเร่งเครื่องนะครับโดยเฉพาะหลังจากเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ นะต้องรอให้ปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยมันปั๊มน้ำมันเครื่องไปเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆก่อน นะหลายๆคนนะครับพอติดเครื่องได้จะบิดคันเร่งโชว์อย่างเดียวเลยนะครับ อ่าสักครู่หนึ่ง อ่านะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในรถ KAWASAKI Z สามร้อย คันนี้นะครับถ้าในกรณีท่านใดนะครับที่ต้องการจะเปลี่ยนคอย ก็คือถอดแค่ตรงนี้นะครับที่เป็นแท่งๆที่ครูถอดออกมา แต่ถ้าเกิดท่านใดต้องการที่จะเปลี่ยนหัวเทียนด้วยนะครับก็ครูก็บอกแล้วนะครับว่ามันใช้หัวเทียนของโซนิกนะครับคือรหัส ยี่ห้อ เอ็น จี เค รหัส ซี อาร์ แปด อี นะครับ นะหัวไปซื้อที่ศูนย์ Honda ก็คงจะหัวละแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งประมาณนี้ ถ้าถอดเปลี่ยนหัวเทียนก็ขั้นตอนจะเยอะขึ้นถ้าถอดแค่คอยก็แค่ดึงปลั๊กตรงนี้ขึ้นอย่างเดียวนะครับ นะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนนะครับ ของรถ แซด สามร้อย ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่เข้ามารับชม และจะเป็นประโยชน์ต่อท่านเจ้าของรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้ถ้าคิดจะทำเองนะครับ นั้นครูและพี่ปุ้ยก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องติดแล้วอย่าเพิ่งรีบเร่งเครื่อง นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมคอยติดตามคลิปต่อๆไปด้วย สวัสดีครับ อ่านะครับเดี๋ยวในรถ KAWASAKI Z สามร้อย นะครับเดี๋ยวครูแถมให้อีกนิดนึงนะครับ คือตอนเนี้ยนะครับ อ่าหัวเทียนอะไรต่างๆเนี่ยได้ถอดมาตรวจเช็คไปแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ครูจะประกอบแฟริ่งกลับนะครับครูก็มาดูที่ตรงถังน้ำสำรองนะครับหรือถังพักน้ำเนี่ย นะครับ เนี่ยนะ ขีดอยู่ตรงนี้นะนี่คือฟูลนะครับต้องมีน้ำมันต้องมีน้ำอยู่สูงสุดประมาณนี้ แล้วต่ำสุดนะครับจะต้องมีอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะตัวนี้นะ นี่ขีดส่วนนี้คือตัว L นะนี่ต้องมีไม่ต่ำกว่าขีดนี้ ปรากฏว่าคันเนี้ยมีน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยเหลืออยู่แค่ประมาณนี้เองเขียวๆเนี่ย นะแล้วครูก็เลยเปิดฝาหม้อน้ำดูนะครับก็คือครูก็ไม่เห็นน้ำเลย นะ ครูก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับคือไปเอาขวดโซดาที่ครูซื้อมาผสมน้ำหวานกินเนี่ย ขวดนี้นะครับความจุสามร้อยยี่สิบห้าซีซีเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเทน้ำลงไปนะครับ นะดูซิครับว่าคันเนี้ยน้ำแห้งเยอะไหมต้องเติมน้ำกลับไปเท่าไหร่
ได้ยังจ้ะ
อ่าดันแฟริ่งหน่อยนึงแล้วก็เทลงไปแล้วอย่าให้หกเฮ้ยที่หม้อน้ำก่อน
อ๋อเอาหม้อน้ำก่อน
ขนาดบอกอย่าให้หก
ไหลออกได้จ้ะ เต็มอยู่จ้ะ
ฮะ
เต็มแล้วครับ
อ่าเต็มแล้วนะอ่าดูดูโชว์โชว์ขวดโซดาด้วยครับอ่าใช้ไปหน่อยนึงนะอ่าทีนี้เติมที่ถังน้ำสำรองครับ ที่ถังน้ำสำรองนะครับเดี๋ยวดูนะถ้าจะเติมไปให้ได้ระดับนะครับ
ได้แล้วบอกนะจ๊ะ
เติมไปครับ อีกครับนี่ L แล้วครับขึ้นมา L แล้ว อ่ายังดีนะที่มาดูก่อนนะครับไม่อย่างนั้นก็แห้งนะครับ เทไปหมดขวดได้แหละน่าจะเกือบพอดีครับ อ่ายังขาดอยู่อีกนิดนึงไปเอามาอีกนะประมาณถึงก้นสติกเกอร์ นะตอนนี้สามร้อยกว่าซีซีได้เติมลงไปในหม้อน้ำและเติมมาที่ถังพักนี่นะถึงแค่ตรงนี้นะฮะระดับคืออยู่ตรงนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นะท่านที่ใช้รถตะบี้ตะบันขับอย่างเดียวพอถึงเวลาพังมาก็หน้าซีดหน้าเซียวกันนะครับ
ตรงสติกเกอร์นะจ๊ะ
อ่าค่อยๆเทเดี๋ยวผมดูเองครับ อีกครับอีก อีก
หมดแล้วครับ
อีกอ่าพอดีเลยครับโอเคนะ นะก็แก้ไขปัญหาโดยการเติมน้ำเปล่าไปล่วงหน้านะครับถ้าจะถูกต้องตามมาตรฐานก็ต้องเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับหรือคูลแลนต์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับไม่อยากให้รถของท่านพังนะครับเดี๋ยวท่านจะเสียตังค์ ขอบคุณมากเลยครับ อ่านะครับเดี๋ยวแถมให้อีกนะครับ ตามที่ครูเคยบอกไปนะครับว่ารถคันนี้นะครับ คือตัวหูกระจกอันเนี้ย นะพอดีครูต้องถือทั้งโทรศัพท์ทั้งสายชาร์จนะครับ เนี่ยนะไอหูหูกระจกหรือหูคลัตช์อันเนี้ยก็เป็นของแต่ง เพราะฉะนั้นรถคันเนี้ยไอตัวสวิตช์คลัตช์เนี่ยก็จะไม่มีมานะครับ แล้วก็มือคลัตช์จะเป็นแบบพับได้แล้วก็ปรับระดับได้ที่สำคัญคือตอนเนี้ยสายคลัตช์เนี่ยขาดไปสองหรือสามเส้นแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย สายคลัตช์ขาดไปสองเส้นหรือสามเส้นละ นะครับ และที่สำคัญเลยก็คือนี่นะครับเป็นเรื่องของชีวิตเลยนะครับ อันนี้คือ แม่ปั๊มนะฮะเรียกปั๊มลอยปั๊มลอยนะครับ นะเป็นตัวแต่งปรับระดับได้ ครูได้เปลี่ยนผ้าเบรกให้ไปนะครับนะเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเป็นคนถือ มาถือนี่ครับแล้วถ่าย
ครับอาจารย์
เดี๋ยวอยู่ตรงมือนี่ อ่า เดี๋ยวท่านดูนะครับคือหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากเลยกับอะไหล่แต่ง อันนี้ไม่ห้ามนะครับคือชอบใครชอบมันนะครับแต่อยากจะฝากไว้ว่า อะไหล่แต่งเนี่ยนะครับพยายามซื้อของที่มันมีคุณภาพหน่อย เพราะว่าเบรกเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับชีวิต ครูเปลี่ยนผ้าเบรกให้นะครับแต่ไม่ได้ไปยุ่งส่วนอื่นนะ ดูนะนี่ครูบีบเบรกนี่นะเบรกไม่จมนะนี่เบรกไม่จมนะเห็นไหมครับนี่เบรกไม่จม แต่เดี๋ยวดูนะครูเข็นรถไปไหม นี่ครูยังเข็นรถไปอยู่เลยเห็นไหมครับนี่
อืม
เห็นไหมฮะ นี่ครูบีบจนตึงแล้วนะ นี่นะยังเข็นรถไปเลยนะขนาดผอมๆนี่นะน้ำมันซึมออกมาจากตรงหัวไล่ลมตรงนี้จุดหนึ่งนี่นะครับเห็นไหมฮะ ย้ำนะคือครูไม่ได้มายุ่งกับเรื่องพวกนี้นะนี่น้ำมันเบรกซึมออกมาเดี๋ยวครูติดเครื่องให้ดูครับแล้วจะเบรกให้ดูว่าอยู่ไหม อ่า เข้าเกียร์หนึ่งแล้วนะนี่นะครูกำเบรกอย่างนี้เลยนะอ่าเดี๋ยวครูจะออกตัวครับ เห็นไหมฮะเนี่ยเบรกหน้าให้อยู่เลยครับไม่มีอะไรเลยครับเนี่ย
เออ เออ
อ่าเอาใหม่นะครับนี่ออกตัวให้ดูนะครับนี่ดูนะ เห็นไหมครับเนี่ยเบรกไม่อยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นซัดมาเป็นร้อยเนี่ยเราคิดว่าเบรกหน้าไอ้ปั๊มแต่งทั้งหลายที่ซื้อมาใส่เอาอยู่นะครับอันตรายเลยนะครับแต่ว่าเบรกหลังเนี่ยเอาอยู่นะเบรกหลังนะนะเดี๋ยวครูเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ นี่เบรกหลังนะครูเหยียบเบรกหลัง เนี่ยนะเนี่ยนะ เนี่ย เห็นไหมเบรกหลังอยู่แต่เบรกหน้ามีปัญหา อ่าแล้วรถมอเตอร์ไซค์นะครับเบรกหน้าเนี่ยสำคัญกว่าเบรกหลังนะครับฝากไว้ด้วยจะเอาชีวิตมาฝากไว้กับของแต่งสวยๆงามๆแค่นี้ก็เลือกเอานะครับ นะ สายคลัตช์ก็ขาด
อืม
โอเคนะเป็นของแถมอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ
<laughs>
ฝากไว้ขอบคุณมากเลยครับปิดเลยพี่ปุ้ย